เจอแน่นอน พวกอาซิมอาม่าแบบนี้ไม่สนใจใครนะคะ อีกเรื่องหนึ่งนะคะ ที่ต้องทำใจเวลาไปเที่ยวจีนคือถูกแซงคิว เรื่องอื่นนะคะ รับได้หมดค่ะ เรื่องแซงคิวนะคะ รับไม่ค่อยได้ค่ะ โดยเฉพาะการแซงคิวเข้าห้องน้ำนะคะ เพราะว่าถ้าเราไปต่อคิวเข้าห้องน้ำเราปวดอยู่แน่นอน แล้วมาถูกแซงคิวนะคะ อือหือหน้ายักษ์ขึ้นเลย ใครเป็นบ้างนะคะฮะเจอแน่นอนนะคะ เพราะว่าพวกอาซิมอาม่าแบบนี้ไม่สนใจใครนะคะฮะก็คืออาม่าปวดเหลือเกินนะคะ น่าจะประมาณหูรูดนะคะ แบบอั้นไม่ได้แล้ว <laughs> น่าจะออกแล้วอะไรเงี้ยค่ะ อาม่าอาซิมพวกนี้นะคะ ก็จะมุดเก่งมากนะคะ ก็ต้องทำใจนะคะ แต่ส่วนมากก็จะไม่ยอม <laughs> ใครยอมก็โอเคนะคะ แต่แอดคนหนึ่งไม่ค่อยจะยอมถ้ามาแซงคิวในการเข้าห้องน้ำในสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ เพราะเราก็ปวดเขาก็ปวด อ่า แต่จะมาแซงคิวไม่ได้นะคะ มีตาเขียวฟัดฟัดใส่นะคะ อ่า เรื่องนี้นะคะ เจอแน่นอนทำใจได้เลยนะคะ โอเคนะคะ คิดถึงเมืองจีนคิดถึงเรา Nihao China ค่ะ